สวัสดีค่ะทุกคนกับเช้าวันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวหญิงพาไปดูนะคะ วันนี้จริงๆแล้วหญิงก็อยากพาเพื่อนๆไป ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดซอยบัวขาวค่ะเพื่อนๆนะแล้วก็ ไปเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ท่าเรือ แหลมบาลีไฮค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทะเลค่ะ ทะเลบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดไม่อยากขับรถนะคะ ก็สามารถใช้บริการรถสองแถวได้นะคะ ในเขตพัทยาถ้านั่งจากบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะด้วยรถสองแถวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะค่าบริการสิบบาทค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ นั่งบริการรถสองแถวนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ รถสองแถวบริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวหญิงพาเพื่อนๆนั่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ นะคะ มาแล้วรถสองแถวสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ ตรงบริเวณนี้เรียกว่าสี่แยกเทพประสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปตลาดรัตนากรได้นะคะเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถทะลุตลาดรัตนากรนะคะ แล้วก็ไปถนนสุขุมวิทสายใหญ่ได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นท่ารถรุ่งเรืองนะคะ ที่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตรงนี้ก็คือหน้าตลาดวัดชัยมงคลนะคะ เพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปตลาดนัดซอยบัวขาวกันนะคะ หน้าวัดชัยมงคล อันนี้ก็เป็นกำแพงค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากๆเลย จ้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือวัดชัยมงคลนะคะ วรมหาวิหารนะคะ พระอารามหลวงค่ะเพื่อนๆ เกี่ยวกับวัดชัยมงคลนะคะ ในช่อง playlist นะคะของหญิงก็พัทยา สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะทำไว้หลากหลายวิดีโอรวมถึงประวัตินะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ อากาศร้อนมากๆค่ะทุกคน อันนี้ก็วัดชัยมงคลนะคะ แล้วก็ตลาด พัทยาใต้ค่ะ แล้วคนเยอะนะคะ รถก็เยอะ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ ตลาดพัทยาใต้ค่ะ ก็จะมีร้านทองเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ร้านทองต่างๆนะคะ รวมถึง ร้านค้าต่างๆมากมายเนาะ ตลาดพัทยาใต้ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัดที่คิดถึงพัทยานะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยก็จะมีห้างเพชรห้างทองต่างๆนะ มากมาย กี่ปีก็เหมือนเดิม พัทยาใต้ ค่ะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็จะมีของขายค่ะ สองข้างทางเลย เอาบรรยากาศมาให้ดู เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดนัดพญาใต้ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านหลังค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปไปดูข้างในกันเนาะ ของขายเยอะอยู่นะ มันก็จะมีของขายไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นมือสองนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีของขายเยอะเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสอง เป็นผ้าห่มอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีขาย ร้านนวดอะไรเงี้ยนะคะ ก็มี ใครมาเดินตลาดแล้วเหนื่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มานวดค่ะ ของขายเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะดูอะไร นะ ก่อนที่เราจะดูอะไรก็ เดี๋ยวไปหาของกินก่อนเนาะ เพราะว่าของมันเยอะค่ะเพื่อนๆมันเยอะมากๆไม่รู้จะดูอะไร อ่าของมันเยอะมันทั้งหมด เยอะแยะค่ะ ก่อนอื่น กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนค่ะเพื่อนๆในตลาดมันก็จะมีของขายนะ ก๋วยเตี๋ยว เป็นตลาดนะคะทุกคนก็เขาจะของเยอะมากๆนะคะก็จะมีของขาย เยอะแยะมากมายค่ะ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะเป็นของใช้ เป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ของกินของใช้ก็เยอะนะคะ คนเดินเยอะเยอะมากๆเลย ข้างในนี้เขาก็จะมีร้านค้ามีมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมมีมีทุกอย่างที่เราอยากกินนะคะมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาถูกค่ะเพื่อนๆไม่แพงเลยค่ะ ราคาปกติสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบบาทนะคะ สินค้าอย่างที่เห็นเลยค่ะห้าบาทสิบบาทนะคะยี่สิบบาทโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ของขายเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรกันนะ เดินไปเรื่อยๆ ผลไม้ก็มีนะคะผลไม้ก็เยอะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นของ สินค้ามือสองอย่างเงี้ยนะคะ สินค้ามือสองเยอะเลย ก็จะเป็นเสื้อผ้าเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้า ตัวละไม่กี่บาทสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบไม่เกินร้อยอย่างเงี้ย ตัวละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นพวกบอดี้สูทมือสองนะคะแล้วก็เสื้อผ้ามือสอง สักคิ้วก็มีค่ะเพื่อนๆมีหลายอย่าง เดี๋ยวเดินเล่นกัน ต่อขนตา สักคิ้ว คือเสื้อผ้าถูกนะคะ ตัวสามสิบ ก็คือถ้าเกิดใครเอาไปใส่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้มันมี เชื้อโรคเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็พากันเอาแช่นะคะแช่น้ำยาแล้วก็ซัก ปั่นดีๆนะคะแช่น้ำยาอย่างเงี้ยเนาะ น้ำยาให้มันสะอาดสะอ้าน มีเยอะค่ะเยอะมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเซ็ตสีขาวทั้งนั้นเลย หลักนี่ก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้าสีขาวนะเพื่อนๆ มันก็จะสวยอยู่ มีมีหลายแบบมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญตัวละหกสิบบาทนะคะคือถูกมาก ก็คือน่าเหมาะสำหรับใส่ไปวัดไปอะไรเงี้ยเพื่อนๆได้ หรือเป็นแฟชั่นเทรนสีขาวอย่างนี้นะคะ ก็ไปแช่ไฮเตอร์นะคะแล้วก็เดตตอแบบนี้นะคะไฮเตอร์ไฮเตอร์ก็ได้เดตตอก็ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ซักให้สะอาดก็สามารถใส่ได้นะสำหรับคนที่ ต้องการชอบเสื้อผ้ามือสองอะไรแบบนี้เนาะ บางคนก็มีมีมีตังค์ เยอะนะคะแต่ก็ชอบเสื้อผ้ามือสองก็มีเยอะแยะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีแต่แบบสวยๆนะคะแล้วก็เทรนเสื้อผ้าเยอะมากๆนะคะแล้วก็สวยๆ ทั้งนั้นเลย ไปมุมไหนก่อนดีมันเยอะไปหมดกับเพื่อนๆกระเป๋า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โดยส่วนตัวชอบเดินเล่นนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยซื้ออะไรชอบเดินเล่น ต่อขนตา สามร้อยถึงห้าร้อยบาทถูกมากๆแล้วก็สวย เสื้อผ้ามือสองเยอะมากๆนะคะ แล้วแต่เราเลือกเอาเลยเนาะมันสวยสวยไปหมดค่ะเพื่อนๆ เสื้อผ้ามือสองสวย โดยส่วนตัวเราชอบนะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้าในในห้างสรรพสินค้านะคะแต่ก็เป็นคนที่ชอบสินค้ามือสองอย่างเช่น เครื่องประดับอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆอันนี้ก็ก็ก็จะชอบนะคะ เพราะในห้างสรรพสินค้ามันก็ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆเนาะส่วนตลาดนัดมือสองก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแบบ เอ่อก็มีบางอย่างที่เราชอบจริงๆอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นเสื้อผ้าพวก วินเทจอะไรต่างๆนะถ้าเราชอบนะมันก็มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆให้เราเลือกนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ คนคือเยอะมากนะคะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆเยอะ ร้านนี้ก็มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะ เราเดินเล่นกันนะคะก็นานๆได้ว่างทีนะคะก็ วันนี้ก็ทำงานที่พัทยานะคะมีเวลาว่างก็แวะพาเพื่อนๆมาเดินดู นะคะตลาดนัดแล้วก็เครื่องประดับสวยๆค่ะเพื่อนๆนะ โดยส่วนตัวหญิงชอบมาซื้อหยกแล้วก็หินนะคะเพื่อนๆกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะที่เป็นแบบก๊อปแบบเนี้ยก็เยอะนะแต่เราก็ไม่ซื้อนะเราเราเดินดูเรื่อยๆเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปตลาดด้านโน้นดีกว่าเพื่อนๆด้านโน้นก็จะเป็นตลาดขายอาหาร เป็นตลาดขายอาหารเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนั้นเขาจะขายอาหาร
ฮัลโหลครับ
ก็ตลาดนะคะก็พาเพื่อนๆเดินดู
तीन मिले, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
สินค้าหลากหลายนะคะนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นพวกอ่า ผ้าห่มผ้าปูที่นอนเสื้อผ้านะคะหมอนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีขาย นะคะเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ก็ เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็น ตลาดเหมือนกันค่ะก็ใหญ่มากๆเนาะ นี่เขาเรียกว่าตลาดนัดพญาใต้ นะคะของจะเยอะแล้วก็คนเยอะนะคะ คนเยอะเต็มไปหมดคึกคืนนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสมาพัทยาก็ แวะมาก็จะมีของเงี้ยค่ะเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วแต่เพื่อนๆอยากซื้อนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าซอยบัวขาวบริเวณด้านในนี้ก็จะเป็น ขายผลไม้ขายอะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำกินค่ะเพื่อนๆเนาะ
ยังมาโดนเนี่ยรอบนี้เละหนัก
คือกว้างมากค่ะเพื่อนๆ กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราหาซื้อ น้ำปั่นกินกันเนาะ อย่างกินน้ำปั่น คือมันใหญ่มากๆ เราเดินไม่ไหวหรอกเพื่อนๆ หาซื้อน้ำปั่นกินกัน รู้สึกว่ามัน ของขายเยอะมากๆเลย แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ของขายเยอะมาก กับข้าวของขายเยอะ มากๆค่ะ ของขายเยอะมากๆเลย เดี๋ยวหาอะไรกินเพื่อนๆ ใหญ่มากเพื่อนๆ มีทุกอย่างเลย คือมันใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง มันเยอะเยอะไปหมด มีของขายทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวทริปนี้นะคะสำหรับการเที่ยวตลาด พัทยาใต้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่า คนมันเยอะแล้วก็อากาศร้อนมากๆนะคะ ยิ่งจะเป็นลม เดี๋ยวเราเข้าไปหา นั่ง นะคะบริเวณตึกคอม เย็นๆสบาย หากาแฟหาเค้ก ทาน นะคะ จริงๆได้โค้กมาแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน ดีกว่า นะคะ คือตลาดใหญ่มากเพื่อนๆถ้าเกิดมีเวลานะคะ มีโอกาสนะ ก็มาเที่ยวพัทยานะคะเขาจะมีทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็วันศุกร์ค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คือตลาดนัดพัทยาใต้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะ ก็ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหญิงขอไปนั่งพักผ่อนก่อน แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมช่องของหญิงนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้เที่ยวตลาดนัดด้วยกันนะคะ มีความสุขไปด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อร่อย สตรอเบอรี่ซันเดย์